ก็เด็กเส้นนะครับ ก็อย่างที่เคยได้ยินนะครับ คือเด็กที่ไม่ต้องผ่านการคัดเลือกนะครับ แล้วก็ได้รับพิจารณาการไปเป็นพิเศษ และก็เข้าไปแข่งขันนะครับ ในลีกสูงๆ หรือรายการสูงๆต่างๆ ก็อันนี้เป็นปัญหาเกี่ยวกับฟุตบอลไทยมากๆเลย เด็กเส้นเยอะนะครับ เกาเหลาไม่ได้เข้า แต่เด็กเส้นได้เข้าอย่างแน่นอน และเด็กเส้นสร้างปัญหาอะไรเกี่ยวกับวงการฟุตบอลไทย เดี๋ยวเราไปรับชม สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
นี่ก็คือช่อง The Master Seed Channel นะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันนะครับว่าทำไมนะครับสาเหตุปัจจัยอะไรที่ทำให้สโมสร หรือว่าลีกของสิงคโปร์เนี่ย มีการเล่นนะครับที่ drop ลงไปนะครับ ขอโค้ชเตี้ยนะครับที่จะวิเคราะห์กันวันนี้
โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาคุยเกี่ยวกับปัญหาฟุตบอลของภายในสโมสรอ่าในประเทศสิงคโปร์นะครับ
อืม
อ่า ผมคิดว่าในช่องของเราเนี่ย เอฟ ซี หลายๆคนหรือว่านักเตะอาจจะไม่รู้
ครับ
เมื่อก่อนประเทศสิงคโปร์ครับเป็นประเทศที่โด่งดังมากเรื่องของฟุตบอลลีก
ไทยแพ้เลย <laughs> ไทยยังแพ้
ครับเมื่อก่อน เมื่อย้อนไปเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วอะไรพวกนี้ครับห้าปีสิบปีที่แล้วเนี่ยที่สิงคโปร์ครับถือว่าเป็นแหล่งบ่อเงินบ่อทองของนักเตะที่จะไปกวยเงินที่สิงดอลลาร์สิงคโปร์กลับมาในประเทศเรา
อืม
ถามว่าเมื่อก่อนที่สิงคโปร์นะครับเป็นเป็นมหาอำนาจลูกหนังเลยนะครับของลีกที่แข็งแกร่งเพราะว่ามีการโอนนักเตะต่างชาติหรือว่าอะไรและการให้ค่าเหนื่อยแบบมหาศาลเมื่อก่อนนักเตะประเทศไทยที่ไปค้าแข่งในสิงคโปร์ก็เช่นพวกดุสิตเฉลิมแสนเกียรติศักดิ์เสนาเมืองทศตวรรณศรีปานสุรชัยจตุพัฒนพงศ์นักเตะหลายๆคนแล้วก็ที่หรือว่าธีระเวคินศรีหาวงศ์สันติชัยเผือกอันนี้คือเป็นนักเตะเก่าๆละที่ไปกวยเงินที่สิงคโปร์เข้ามาแล้วฟุตบอลของสิงคโปร์ตอนนั้นถือว่าเป็นยุคที่รุ่งเรืองมาก
อืม อืม ครับ
แต่ปัญหาทำไมลีกสิงคโปร์ถึงได้พังแล้วก็ drop ลงมา
ครับ
แล้วก็วันนี้ถือว่าฟื้นค่อนข้างยากเนื่องจากสิงคโปร์นะครับเป็นประเทศที่ว่าการเปิดบ่อนการพนันที่เสรี
ครับ
ทำให้มีการล็อกผลการแข่งขันล็อกผลการแข่งขันของฟุตบอลในแมตช์นั้นๆซึ่งปัญหาในการล็อกผลของการแข่งขันมันพ่วงถึงว่าเป็นการตัดกำลังใจของคนดู
ครับ ครับ
คนดูไม่ศรัทธาในฟุตบอลของประเทศตัวเอง
ครับ
และลีกตัวเองทำให้คนดูเริ่มลดน้อยลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่มีใครที่กล้าลงทุนกับสโมสรนั้นๆ
ครับ
เพราะว่ามีการพนันเข้ามา
ครับ
จึงสามารถทำให้ลีกของสิงคโปร์เนี่ยพังไปเลย
ครับ
แต่ ตอนนี้สิงคโปร์ก็พยายามฟื้นฟูลีกตัวเองอะไรหลายๆอย่าง แต่ก็ถือว่าเป็นไปได้ ถือว่าตอนนี้ การพัฒนาถือว่ายากพอสมควรครับ เพราะว่ามีลีกไทย
ครับ
มีลีกทางมาเลเซีย ลีกเวียดนามเวียดนามตอนนี้เริ่มบูมอะไรกลับมาแล้ว
ครับ
จึงทำให้ลีกสิงคโปร์เนี่ยเป็นบทเรียนราคาแพงอีกอย่างหนึ่ง
ครับ เป็นเพราะว่าเงินย้ายมาประเทศเหล่านี้แทนสิงคโปร์
ใน ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะว่าตอนนี้อะไรหลาย ๆ อย่างการลงทุนคือมามาลงทุนที่ประเทศไทยเยอะ
อืม ครับ
กับมาเลเซียหรือเวียดนามเนี่ยที่ฟุตบอลกำลังขึ้น
อืม
กับนี่กับสิงคโปร์ที่พัฒนาค่อนข้างช้าเนื่องจาก คนสิงคโปร์ไม่ค่อยดูฟุตบอลในประเทศตัวเอง
ครับ
เนื่องจากมันมีผลการล็อกสกอร์การผลการแข่งขัน
อืม
ที่ว่าทำลายศรัทธาแฟนบอลทำลายศรัทธาคนดูทำให้ลีกตัวเอง ไม่พัฒนาแล้วก็นักเตะของตัวเองไม่พัฒนาไปอีกด้วยครับ
ครับ ครับ
ครับผม แต่ก็มองว่าสิงคโปร์อาจ เป็นก็เป็นแม่บทเรียนของหลาย ๆ
อืม
ลีกหลาย ๆ ประเทศว่า ถ้าคุณมีการล็อกผลการแข่งขัน การพนันมาเกิดขึ้น ก็จะพังทุกพินาศแบบนี้
อืม
แบบลีกสิงคโปร์อดีตที่เคยรุ่งรุ่งเรืองแล้วก็ ดีที่สุดใน อาเซียนของเรา
ครับ
ครับผม
ตอนนี้อะไรดีที่สุดในอาเซียนครับ
ตอนนี้นะลีกที่ดีสุดในอาเซียนคือลีกไทยแลนด์พรีเมียร์ลีก
แน่นอนครับ
แน่นอนครับตัวนี้ไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกแน่นอน
<laughs> ครับ ก็เป็นบทเรียนนะครับ ถ้าเกิด ไปพนันบอลมากๆนะครับ แล้วก็สร้างความ เสียศรัทธาให้กับนักฟุตบอล
แล้วก็แฟนบอลด้วยครับ
แฟนบอลแล้วก็นักธุรกิจด้วย
ใช่ครับ
นะครับ เพราะอุตส่าห์เอาเงินไปลงแทบตายเสร็จแล้วมาล้มบอล อ้าว จะสนับสนุนทำไมนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ้าว แล้วเงินที่เขาลงช่วยลงทุนให้หายไปไหนนะครับ
ใช่ครับ
ดังนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นบทเรียนกับเรานะครับ คำถามสุดท้ายมีไหมครับ
คำถามสุดท้ายผมบอกว่า อ่า แบบนี้ครับว่า อ่า ประเทศสิงคโปร์นะครับ ลีกล้มเพราะเรื่องอะไร
ครับ
ครับผม
หลีกลมเพื่ออะไรนะครับเรื่องอะไร
ครับ ครับ
และสุดท้ายฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สุดท้ายคือกดกระดิ่งนะครับ ที่จะติดตามข่าวสารฟุตบอลทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์วันเสาร์นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ